เอาละไว้แล้วอยากดูเรือชายดูเรือชายแบบกระชั้นกระชิดแบบกระฉับกระเฉงมาดูเรือผู้หญิงก็มึงบ้างกูบ้างมึงทีกูทีขนาดนี้สลับกันไปสลับกันมาร่องน้ำสีแดงเจ้าแม่ท่าทำงานเจ้าแม่ท่ามันอยู่ร่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองขนาดนี้เป๋แล้วเว้ยเป๋ไปมานิดนึงว่ายังไงทีดาท่าแดงอยู่ร่องน้ำน้ำเงินอยู่ร่องน้ำเงินตรงดีกว่าแรงดีกว่าเริ่มชั้นแล้วเริ่มเปลี่ยนเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มหนีขึ้นมาเริ่มหนีขึ้นมาไม่สนใจแล้วเว้ยว่ายังไงเนาะเจ้าแม่ทำงานผู้ใหญ่บุญยังผู้ใหญ่มันจะโดนวัดอัดตายเฉียวด้วยหลังจากฝ่ายใจโดนอัดคุ้มตายเฉียวมาแล้วขณะนี้ท่าแดงในชั้นได้ทีแล้วจึงก็เริ่ม หนีแล้วจ้า
เอาเลย กระจุกกระจายผายฟงฟดมาด้วยว่าลงน้ำลงไปลงน้ำลงไปในน้ำเจ้าแม่โพธารามเรือดีจากบ้านอุ้มเย็นขออภัยกับธิดาท่าแดงแม่ดูพื้นคู่ซะด้วยตอนนี้มึงมั่งกูมั่งผักกูกระมังสองมังลงน้ำแดงธิดาท่าแดงหมู่12ก็ไหลเข้า
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาสองทีมครับผลการแข่งขันล่องน้ำน้ำเงินธิดาท่าแดงเป็นเรือชนะครับคู่ต่อไป
เอา แล้วไปออกมาแล้วเหลือคู่ที่สองเหลวทันใจไหวทันตาเอาเสียงปืนดังต้นเทวดาขึ้นสู่ตะวันเทวดาสะดุ้งโยงแล้วไว้กุ้งหอยปูเราไปข้าไหนเรือกันแล้วกูเรือแล้วกูออกมาแล้วเป็นศึกบ้านใกล้เดิม 11 จีจากบ้านตุ้มอยู่ร่องน้ำสีแดงข้าไหนไม่รู้จะหันหัวเขาฝั่งหรือไม่หันหัวเขาฝั่งหรือไม่เก็บผักบุ้งเก็บหอยยังนี่มาว่ายังไงว่าเนี่ยโพธารามโพธารามอยู่ร่องน้ำจึงตรงแรงแทงนะของมันว่าอย่างนี้โพธารามโพธารามเริ่มแทงเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มปีขึ้นมาไปขึ้นมาจะเข้าสู่ทุ่งจะเข้าสู่ทุ่งระยะครึ่งทางแล้วเหลื่อมล้ำนำมาเล็กน้อยถึงปานกลางก็คงเป็นเจ้าแม่โพธารามจากบ้านทุ่มจากบ้านอุเย็นหมู่5แล้วเว้ย
เอาละเว้ย มันผายงัดกันมามันผายงัดกันมาดูที่ว่าบ้านทุ่มนั่นทุ่มมันทุ่มโดนสวัสดิ์หมู่11หรือว่า11กีอยู่ล่องน้ำล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงยังตีแรงแสงหนียังตีแรงแสงหนีตามมาติดด้วยเรือดีเจ้าแม่โพธารามบ้านอุ้มเย็นปีมาปีมาปีมา11กี7 11กี7 11กี7 11กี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 เข้า
เส้นชัย
โอ้ย รอผลการแข่งขันสักครู่
โอ้โห หมู่3น่าจะเป็นมาตุ้มหมู่4กับทำเป็นศึกไทยพวนนี่มาศึกไทยพวนเอาไว้ศึกไทยพวนมันก็เลยระหว่างบ้านทุ่มกับบ้านฝางกันนี่ทั้งคู่เริ่มบทระเบียบเริ่มเปิดแล้วไว้เปิดแล้วไว้กดใบไปเลยกดใบไปเลยหัวแสงน้ำเงินหัวพายน้ำเงินระเบิดน้ำระเบิดน้ำขึ้นมาด้วยขึ้นมาแล้วต่างฝ่ายเอาบ้านฝางที่ไปใส่น้องเจ้าจะต้องเก็บไปใส่น้องที่เขาตะฟังมาแล้วทางคู่เริ่มแล้วเว้ยเริ่มได้สายท้ายตั้งไปตั้งไหนนั่นเลยตอนนี้หูเรือเมื่อกันอยู่นี่ไปนี่ไปอยู่ไปหมดไป
เอาเลยใครดีใครอยู่ไอ้บอลใครไปมันฝังแน่นอนเจ้าแม่ตะเกียบทองลงน้ำแดงเจอนางสาวกีฬาบอลนางสาวกีฬาบอลลงน้ำน้ำมันลงน้ำน้ำมันหมู่3ยังหนีอยู่หมู่3ยังหนีอยู่แต่ว่าเรือนี้เจ้าแม่ตะเกียบทองมันจะปวด เสียงเวียนเข้าพอเสียงเวียนเข้ามึงไปมั่งมึงไปมั่งไปพร้อมกันคนละมั่งสองมั่งคนละหน่อยสองหน่อยพร้อมกันพร้อมกันดูด้วยหมู่สามเรือดีนางสาวกีฬาพรไหลเข้า
เส้น ไทย
กรรมการตัดสินในเรือล่องน้ำน้ำเงินครับล่องน้ำน้ำเงินนางสาวกีฬาพรบ้านทุ่มหมู่3เป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ เอาละไปเลือกคู่เดียวออกมาแล้วระหว่างเจ้าพ่อกับเจ้าแม่เจ้าพ่อดอนลันอยู่ร่องน้ำหนึ่งเทพธิดาป่าแก้วจากท่าทองหมู่13อยู่ร่องน้ำเดียวร่องน้ำสีขณะนี้เจ้าพ่อดอนลันได้ชั้นได้เชิงอ้าวได้ชั้นได้ออกมาแล้วใส่เสื้อแสบอยู่ร่องน้ำสีแดงเจ้าพ่อดอนลันเทพธิดาป่าแก้วไว้จากโนนสำรันจากโนนสำรันหมู่ที่13ขณะนี้เริ่มหมดเริ่มเบียดเริ่มเสียเริ่มเสียเริ่มปีด หายใจเริ่มคอขึ้นมาเลยหายใจเริ่มคอดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครอยู่กันไปขณะนี้เหลื่อมล้ำน้ำมาเล็กน้อยหนึ่งปันน่าจะเป็นร่องน้ำสีน้ำเงินธิดาป่าแก้วว่าเอสู่ตายได้เอ
เอาเลยมึงมั่งกูมั่งคนละเบาสองใหม่ไผ่พร้อมกันตรงนี้เอามึงมั่งกูมั่งพร้อมกันไหมดูที่ว่าเจ้าพ่อโดนลานเจ้าพ่อโดนลานลงน้ำแดงลงน้ำแดงเสื้อสีส้มกับเป๋ไปเป๋มากับเป๋มาเป๋ไปแต่ว่าเจอเรือดีในน้ำธิดาป่าแก้วธิดาป่าแก้วเรือบ้านใครวะเรือบ้านใครวะเฮ้ยธิดาป่าแก้วหมู่13ตีแรงแซงลงมาตีแรงแซงลงมาแต่ว่าเจ้าพ่อโดนลานเจ้าพ่อโดนลานน้ำลายจะแซงเข้า
เส้น ไทย
กรรมการตัดสินที่เรือในร่องน้ำน้ำเงิน เทพธิดาป่าแก้วหมู่13เทพธิดาป่าแก้วหมู่13ชนะครับเที่ยวนี้
โอ้โหสุดยอด